สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็
กงกงฉี
ร้อยพันวันปีไม่เคยจะให้พรใดๆ
เฮ้ยถูกไหม วันนี้เราจะมาแต่งหน้าสาวหมวยทั้งเป็นหมวยหวานแล้วก็หมวยเฉี่ยวจ้า
หมวยว่า หมวยเฉียว
จะเป็นยังไงหมวยเฉี่ยวหมวยใส่ฝออย่างนี้ได้ไหม
หมวยเฉียว
หมวยเฉี่ยวเหมียวเฉี่ยว
เฉียวหมวย
เอ้ยไม่ได้เอาเป็นแบบหมวยใส่ฝอดีกว่า
หมวยสายฝอกับหมวยสายหวานละกัน
ใส่เปรี้ยวกับใส่หวานเปรี้ยวก็คือกลิ่นตัวแล้ว
เพราะว่าแต่งหน้าแล้ว
แต่งนานแล้วอยากรู้ว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยจ้า ปริงเกลียดความฟิงมาเริ่มกันนี้หน้าสดมีความแบบจงจีนจีนของคุณพี่เบโคมของคุณน้องแบบ
ใช่ ใช่เป็นสาวผมแดงจริงๆเราก็อย่าลงเยอะเกินนะเพราะว่ามันจะทำให้หน้าเราอะดูมันต่อไปลงรองพื้นวันนี้น้องเต้ยหยิบตัวไหนมา
เล่นพงเล่นผ้าอุ้ยเรามาเริ่มลง primer กันก่อน ตัวใหม่ของเราแต่ยังไม่ล่าสุดเดี๋ยวเรามาดูเนื้อรองพื้นกันนะจ๊ะนี่
เนื้อมันจะออกแบบ dewy dewy เนาะสีที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นสี 02 เบอร์ 1ก็สำหรับคนผิวขาว
เบอร์2เหมาะสำหรับผิวสองวันนี้ตรุษจีนวันที่เท่าไหร่จำได้ไหม
เราเนี่ยแหละ 22คุณน้อง
อุ๊ยทำไมจำได้ขนาดนั้นน่ะ
จำได้ เราหวังไงถ้าเราไม่หวังเราจะไม่จำ
<laughs> หวังอ่างเปาหรือหวังอะไรนะ
หวังทุกอย่างเลยแบบติ๊ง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 ขอแบบเป็นเงินหล่นลงมาได้ไหมเกมก็จะลงรองพื้นด้วยแปรงนะแต่เมื่อกี้น้องเต้ยใช้ฟองน้ำลงเราจะมา
โอ้โห ไอ ใช่
ดูกันที่ว่าการลงแปรงกับลงฟองน้ำเนี่ยมันจะต่าง
มันมีความต่างกันยังไงเนาะ
ใช่ น้ำบางคนก็ลงทั้งแปรงทั้งฟองน้ำเลยก็มีนะเพื่อให้เนื้อแบบรองพื้นมันติดบนหน้าเราน้อยแต่ว่ายังมีความเนียน
ฮะ แล้วแต่ทริคของแต่ละคนบตบกบอกกันเยอะว่าแบบนู้นแบบนี้ก็ลองไปติดตามกันดูนะจ๊ะ
แล้วเราคือใคร
ฮะเราคือบตบกฝึกหัดอาสาสมัครบตบก
ปริง
ปริงเกลียดความปิ๊งอะตากล้องมันบีบนะปริงเนี่ยเทียบความต่างมาดูผิวคุณน้องก่อนอันนี้คือใช้ฟองน้ำแต่จะบอกว่ามันแน่นมากเหมือนใช้แบบรองเท้าแตะตบเข้าไปเลยทุกคนของคุณพี่เป็นยังไงดูซิ
ไหนตบ ก็จะใช้แปรงนะคะตัวนี้นะคะของซีวนาเนี่ยค่อยๆแทบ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 แล้วก็เกลี่ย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 ไปอาจจะใช้เวลานานกว่าฟองน้ำนิดนึงแต่ว่าเข้ากับรูขุมขน
ซอกซอนรึก
ใช่
แล้วแต่คนชอบเลยจะใช้ฟองน้ำจะใช้อะไรแต่ที่สำคัญรองพื้นต้อง
SIVANNACOLORS ต่อไปเราแต่งอะไรกันดีคิ้ว
คิ้วเพราะว่าความหวานกับความเฉี่ยวเนี่ยมันวัดกันที่คิ้วเลยของคุณน้องมันจะมีความโก่งความชัดอะไรอย่างนี้เส้นคม
สายฝอ ของเราเป็นสายหวานไงเราก็อาจจะเป็นคิ้วละมุนละมุนตุ่นตุ่นแบบ
เกาหลีก็ว่าไป
หางไม่ต้องโก่งมากแล้วก็หัว บางๆก็พอ
ใช่
คิ้วนะคะก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวตัดแบบนี้ เขียนง่ายก็คือบางคนนะเขียนไม่เป็นอ่ะเราใช้คิ้วแบบหัวตัดใหญ่แบบนี้เขียนอ่ะทรงเป๊ะมาก
อือหือ
เราก็จะเริ่มจากหางคิ้วไปก่อนนะจ๊ะ เขียนตามโครงคิ้วเลยอ่ะ ประมาณนี้ก็พอเนาะ คือมันก็จะหวานหวานละมุนละมุนไม่ได้เข้มมาก ไม่ได้บางมากแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเอาตัวรองพื้นหรือคอนซีลเลอร์เก็บขอบนิดนึงให้คิ้วมันดูแบบเป็นทรงมากขึ้น
อืม โอเค อาม่าก็คือชอบมากตรุษจีนนี้ได้อั่งเปาแน่นอน
อาม่าชอบหรือเราชอบ
เรา <laughs> อาม่าไม่ชอบครับอันแรกต้องใช้อันนี้ก็หัวหยดน้ำเหมือนกันตัวนี้ชอบมากเขาเรียกว่าน้ำหนักมือมันได้นี้หัวจะเล็กนิดนึง
<laughs> อ่ะ อ๋อ อันนี้หัวเล็ก อันนี้หัวใหญ่
ใช่คุณพี่ชอบหัวใหญ่เหรอ
อย่างเงี้ยแหละใช่ คุณน้องอะ
ของคุณน้องชอบโคลนใหญ่นิดนึงพูดถึงดินสอเขียนคิ้วแล้วเนาะของคุณน้องก็จะเน้นหางคิ้วเหมือนกันแต่มันจะมีความเข้มมากจะเข้มแล้วก็ชัดกว่าแบบสายหวาน
<laughs> อ่ะ เราจะมาดูกันว่าน้องเต้ยจะเป็นแบบฝอหรือว่างิ้ว
challenge มากเลยนะปีที่แล้วขอพูดนิดนึงเป็นแบบบตบกอาสาสมัครฝึกหัดอย่างเงี้ย
ปีที่แล้วเป็นกระเทยปีหนึ่งค่ะ
บ้านๆอยู่อ่ะ เป็นกระเทยปีหนึ่งอ่ะเขียนโครงคิ้วประมาณนี้นะจ๊ะเห็นไหมมันจะเป็นโครงแบบชัดมากพยายามแล้วไม่ให้มันเป็นงิ้วโอเคไหมแล้วก็เราจะมาเติมนะคะตรงหางคิ้วเนี่ยเพิ่มความเข้มมันเข้าไปเนาะ
สิ่งที่ยากที่สุดในการเขียนคิ้วคือ
เขียนยังไงให้เท่ากัน
ไม่เท่าอ่ะ
ไม่เท่าเรามีวิธีแก้จ้า
เราก็จะใช้แปรงนะคะ ที่เป็นหัวตัดหรือหัวแบนๆก็ได้นะคะ หัวเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วเราก็เอาไปจุ่มกับคอนซีลเลอร์เนื้อครีม แล้วเราก็มาเก็บขอบกันนี่แต่พยายามเลือกคอนซีลเลอร์ใกล้กับผิวเรานะคะ
เอาความจริงมือต้องนิ่งนะถ้าจะมานั่งเก็บอย่างเงี้ย
แต่การเก็บขอบนี่คือมันช่วยให้กับกริปได้จริง นี่คือเก็บท้องคิ้วเรียบร้อยแล้ว
เราสองคนโชว์ความต่างก่อนอันนี้คือแบบหมวยแบบฝ่องงไหม
หมวยแบบฝอ
ไม่เป็นไรหรอกหมวยแบบเฉียวๆอะและ
ลูกครึ่งไง
ของคุณพี่แบบไหน
ครึ่งคนครึ่งผี
หุยไม่ได้ตีหนึ่งทีเหมือนไส้
อันนี้ก็จะเป็นคิ้วทรงธรรมชาติอะลุคหวานหวานไม่ต้องให้ตาคมมาก
แล้วของ
ให้ดูละมุนละมุน
เป็นตัวหนึ่งที่เรียกแบบวัดไปเลยอันไหนฝ่อหมวยหวานอันไหนหมวยเฉียวเริ่มจากคุณพี่ก่อนเลยจ้า
ใช่ อายแชโดว์ที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย H697 โดย
สีเหมาะกับตรุษจีนมาก
ใช่ แล้วโดยเฉพาะแบบตรุษจีนอะสีเข้มๆเนี่ยต้องมา
ใช่เพราะเขาถือว่าสีอะไรคือสีมงคลจ้า
สีแดง แต่จริงๆส้มติดแดงก็ได้นะ
แล้วพี่ว่าตรุษจีนนี้อั่งเปาเราจะได้สีส้มสีแดงหรือสีอะไร
อันนี้คือแบบวกมาอั่งเปา ทุกช็อตเลย
คือ จริงๆเขาบอกว่าพอเราเริ่มทำงานนี่เขาคือคนในแบบ
เขานี่คือใคร อ๋อคนทั่วไป
ข้อมูลในอินเทอร์เน็ต
คุณต้องบอกด้วยว่าเขาคือ
อ๋อ
เวลาเราแบบโตขึ้นใช่ไหม เราจะไม่ได้เป็นผู้รับแล้วเราจะต้องเป็นผู้ให้
จริงๆอ่ะเราต้องเป็นผู้ให้แล้ว
จริงเหรอ
จริง เพราะเรามีรายได้แล้ว
อันนี้มีแต่ให้นะ
<laughs> ให้
ให้
ไม่
อะไร
เจ้าหนี้ไปหมดเลยตอนเนี้ย
เขา คนที่ใหญ่กว่าเราก็ต้องดูแลเรา
คุณ
ใช
ไง
น้องก็ต้องไป่วัดนะว่าใครใหญ่กว่าเรา
ใช่
เล็กๆก็เป็นผู้รับไป
ใครใหญ่ใครได้
อุ้ย พูดถึงอะไร
<laughs>
อะ
หมายถึงว่าอายุเราแล้วไง
อ๋อ แต่งเลยดีกว่าคุณพี่เริ่มเลย
เราจะมาเอาสีเข้มก่อนเนื้อครีมมากกว่าไม่ใช่ดินน้ำมันนะอันนี้ให้ดูสีก่อนนี่คือปาดนิดเดียวเองนะ
อ่าฮะ เป็นพิมพ์ตาก่อน โอ้โหสีแน่นสีติดทนนานเราจะใช้อันนี้170ตัวใหม่เป็นอายแชโดว์สีหลุมแบบนี้นะสำหรับเราจะออกสายฝอนิดนึงก็จะออกเข้มๆโทนสีน้ำตาล
นิดเดียวเองนะ
natural natural แล้วก็แต้มสีแดงให้เข้ากับวันตรุษจีนนิดนึงจ้าเราจะมาลงสีพื้นให้ตากันก่อนแล้วค่อยคัดเบ้า
อันดับแรกเราก็จะมาที่หางกันก่อน
สำหรับคุณน้องนะคะก็จะลงเปลือกตาก็คือลงสีพื้นก่อนเหมือนข้างนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคัดเบ้ากันอีกรอบหนึ่งแต่นางจะมีความแบบไม่ฟุ้งมากทุกอย่างจะต้องเก็บ
เราจะเอาสีอ่อนนะมาลงตรงนี้เพื่อเพิ่มความแบบออกชมพูส้มๆนิดนึง
อันนี้ลงจากกลางตาเกือบเกือบถึงหัวตาหรือเปล่า
ใช่เนื้อ shimmer ใช้นิ้วจะติดดีกว่า
ใช้แปรง
ใช่นี่ประมาณนี้เราก็จะเหลือหัวตาไว้นิดนึงสำหรับให้มันสว่างดูหวานหวานแบวๆ
ต่อไปสีที่2ของคุณน้องจะเลือกใช้สีนี้นะจ๊ะก็จะเก็บตรงช่วงหางตาให้มันดูเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เราจะถลึงตานิดนึงแล้วก็กระดูกมันจะอยู่ตรงเนี้ยเราก็แบบเบนๆไปตรงกระดูกเลยนะคะ
ระหว่างรอน้องเต้ยคัดบงคัดเบ้าแล้วก็จะมาบอกว่าแต่งหัวตรงหัวตานะเขาหางแล้วก็มาหัวแล้วก็จะใช้สีอ่อนที่สุดใน palette ที่มีความแบบ shimmer ใช้สีขาวสีออกครีมครีมนะคะมาที่หัวตาเลยอย่างนี้ช่วงที่มันเป็นรอยต่อให้มันแบบ balance กัน
ถามว่านึกถึงตรุษจีนนึกถึงสิ่งใดสิ่งแรก
หมี่ซั่ว
แสดงว่าเขาเป็นคนชอบกินนะคะคุณทุกคน <laughs> ฟังไว้ถ้าเป็นเราเราจะตอบว่าอั่งเปา
<laughs> เงิน
แล้วมันเป็นคนไง
หน้าเงิน
<laughs>
ออฟฟิศมาป่ะ
ต่อไปเราก็จะเติมดัลลี่หน่อยใต้ตาที่เราใช้เราก็จะเลือกสีที่มันเป็นสีเดียวกับหางตาเรานะสมัยนี้แต่งต้องให้รู้ว่าแต่งค่ะ
ถ้าแต่งแบบแกล้งๆไม่ต้องมาแต่งให้เห็นสำหรับคุณน้องก็จะลงใต้ตาเหมือนกันแต่ตรงเนี้ยมันจะเน้นความชัดความแบบเป็นเส้นมากกว่าความฟุ้งของสาวหวานลงประมาณครึ่งตาเลยนะคะเห็นไหมนะก็จะมีความชัดกว่าข้างนี้
ต่อไปเราก็จะมาเพิ่ม dolly eye ใต้ตากันที่กำลังแบบว่าเป็นแบบ filter TikTok อะไรเงี้ย dolly eye ที่เราใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะหัวเล็กๆใช
ตัวนี้คือหัวเล็กมากแล้วก็เขียนได้แบบง่ายเวอร์เนาะ
่ แล้วคือหัวเขามันจะเป็นแบบเนื้อครีมอัดแท่งอะไรอย่างเงี้ยเขียนที่หัวตรงนี้เลยค่อยๆเขียนไป
ก็ระหว่างที่คุณฮีเก็บ dolly eye ใช่ไหมอันนี้ก็จะมาเพิ่ม shimmer ตรงกลางตามาถึงหัวตานิดนึงก็ใช้มือเหมือนกันเวลาเพิ่ม shimmer เวลาเราจิ้มจากแปรงแล้วมันจะไปติดแปรง
ใช่
มากกว่าติดเปลือกตาของเรา
ใช่เรื่องอายแชโดว์ต้องไว้ใจ SIVANNACOLORS
ใช่สีแน่นสีติดทนนานเรียบร้อยแล้วอันนี้คือแบบริ้งเหมือนเดิมอันนี้ก็จะมีความเบ้าอันนี้ก็จะมีความแบบชมพู
หรอ bling อีกไหม อันนี้ต้อง bling ใช่ชมพูชมใจ
โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ของเรานะจ๊ะ แล้วก็เราก็จะมากรีดอายเพิ่ม
อันนี้นะจะบอกว่ามันกันน้ำกันเหงื่อด้วยแล้วก็
ติดทนนาน 24 ชั่วโมง
ใช่เขาเคลมว่า
เส้นบางเฉียบเพียง 0.
01 เอง
มิลลิเมตรนะ ของคุณน้องก็จะมีความกรีดตั้งแต่หัวตาไปถึงหางตา แล้วก็จะมีความเฉี่ยวขึ้นเนาะ
ก่อนใช้ต้องทำไงเขย่า
เขย่าก่อนนะคะ
เพราะว่ามันจะมีลูกกลิ้งอันเนี้ยมันหมึกให้หมึกเป็นเนื้อเดียวกันเขียนอะสีมันจะแบบว่าดำสนิทเขียนทับอายแชโดว์เนื้อครีมได้เลยสายหวานเราก็จะกรีดไม่เน้นหางตวัดขึ้นเราจะเน้นหางให้มันตรง
โอเค อย่างของคุณน้องก็เพื่อกันในเรื่องของความผิดพลาดที่มันจะเกิดขึ้นเพราะว่าหมึกของเรามันติดทนนานเหลือเกินก็จะลงตัวเขียนคิ้วลงไปก่อนเพื่อร่างโครงมันไว้เดี๋ยวเราค่อยมาทับด้วยอายไลเนอร์อีกรอบหนึ่งกรีดจากหางไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเราค่อยมาเติมหัวเนาะเพราะเส้นเราบางอยู่แล้วเนาะความหมวยก็จะถลึงตานิดนึงนะคะ
คิ้ว ก็เสร็จแล้วสำหรับอายไลเนอร์นะคะการกรีดตาของหมวยหวานและ
และหมวยเฉี่ยวนะจ๊ะเห็นไหมมันก็จะมีความแบบเฉี่ยวความ cat eye ความจิกหัวตาความหางกระดกเนาะ
อันนี้ก็จะแบบว่าหางสั้นๆนะคะแล้วให้เพิ่มข้างล่างให้ดูตาโตๆเน้นโตๆแบ๊วๆหวานก็ได้
นี่ อ่ะโอเคเพิ่มกงเพิ่มแก้มก่อนละกันเนาะให้ดูอีกนิดนึง
ใช่ เพิ่มแก้มของคุณน้องใช้อันไหน
คุณน้องเลือกใช้ลิปให้มันมีความติดทนนานนิดนึง
อันนี้ก็จะใช้เป็นชีคมีนะคะรุ่นนี้เลยตลับเท่านี้เนื้อฝุ่นนะจ๊ะแทบๆแล้วก็ เคาะออกนิดนึงเคาะเสร็จแล้วแล้วก็มาปัดนิดนึงนะคะนี่
ปัดปุ๊บติดปั๊บปัดปั๊บติดปุ๊บอ๋อสีแน่นเวอร์
แต่เราก็จะปัดให้มันแบบฟุ้งเท่าๆกัน
นี่ก็จะใช้สีส้มนะจ๊ะก็คือจะปัดแบบนี้ตรงมือก่อนนะคะแล้วก็จะใช้ฟองน้ำช่วย tap ไปเนาะความเฉี่ยวเติมแก้มเสร็จแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาเติมลิปนิดนึงนะวันนี้เลือกเป็นลิปสีส้มนะจ๊ะตัวนี้เลย
เดี๋ยว ตัวนี้คือ359อันนี้ก็เป็นลิป HF 5023
บอกเลยแพ็กเกจสวยมากแล้วมีในกล่องด้วยเนาะทุกคนเหมาะสำหรับการเป็นของขวัญเช่นเดียวกันเลยจ้า
จึง นี่ ที่ใช้ก็จะเป็นสีเบอร์2กับเบอร์3
ผสมกันหรอ
ใช่จะทาผสมกันง่ายมากแล้วก็เนื้อนุ่ม
เนื้อนุ่มใช้สีส้มเหมือนเดิมตัวนี้แล้วก็แต้มไปข้างในก่อนนะคะแล้วก็จะใช้สีแต้มให้มันเป็นจุดแบบนี้แล้วก็จะใช้วิธีการเม้มเพราะว่าตรงนี้มันจะช่วยทำปากของเราดูมีมิติค่อยๆใช้ความใจเย็นนะทุกคน
เกลี่ยง่ายกว่าไหม
มีความตุ่ยของปากมาแล้ว
หมัดหนึ่งก็ตุ๋ยได้นะ
อุ้ยอันนั้นแตกแม่
พอเราเบลนเสร็จแล้วก็จะแบบประมาณไหนมันก็จะดูฟุ้งๆอวบอิ่มนิดนึงแล้วเราก็จะเอาสีส้มๆเติมข้างใน
อันนี้เป็นไฮไลท์หน้าพุ่งไฮไลท์กุหลาบเองจ้าอันนี้จะเพิ่มแบบตรงกระจับให้มันชัดขึ้นเนาะทุกคน
ให้ เอามาโดหน่อย
โอเคจัดไป
ใช่แล้วก็อันเนี้ยจะมีหลายเบอร์ด้วยเพราะว่าถ้ามันเหมาะกับผิวแล้วมันก็จะดูแบบธรรมชาติ
สวยมากเหลือแค่ขนตาเดี๋ยวเราไปแบบเนรมิตขนตากันนิดนึงแล้วมา finish look กันเนาะ
โอเค
จ้าแล้วเจอกัน finish look ค่ะ
ขอ
โอ้โห
Finish look แล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าหมวยหวานดูโบสี
อันนี้ก็แบบหมวยชงหมวยเฉี่ยว
ไม่มีอั่งเปาแจกหน่อยหรอ
อ่ะมีจ้าเอาไปเลย
แจกนี่
มีแต่อั่งเปาแต่ไม่มีแตะเอียนะจ๊ะมีแต่ซองจ้ะแตะเอียไปหาเอาข้างหน้าคุณพี่
แต่อ่างก่อนละกัน
โอ้ยเอ้ยได้มุงนี้ได้ซื้อสาวหวานเป็นยังไงบ้าง
จะจึงๆหวานๆแบ๊วๆนะคะน่ารัก
นางก็สวยรวมๆก็คือสวยเนาะก็ลองไปแต่งตามกันดูได้นะจ๊ะก็สายฝอก็จะแบบมีความเฉี่ยวนิดนึงแบบเฉี่ยวเปรี้ยวเยี่ยวราดชุดก็จะแบบโอ้ยเป็นสาวผมสั้น
ใช่แล้ว เซ็กซี่
ไปแต่งตามกันดูได้นะทุกคนทั้งสาวหวานสาวเฉี่ยวสาวเปรี้ยวเยี่ยวราดอะไรก็ว่าไปแล้วก็ไอเทมของเรามีวางจำหน่ายแล้วนะจ๊ะไปหาซื้อกันได้จ้า
ก็ใครที่จะแต่งหน้าลุคพวกเรานะคะ เครื่องสำอางซีวนาก็หาซื้อได้ตามร้านเครื่องสำอางทั่วไปเลย หรือจะที่ห้าง Eve and Boy วัตสัน
ลด
เราเพิ่งลงนะ
โอเค
แล้วก็มีที่Kiss Beauty นี่
แล้วก็ออนไลน์เนาะ
ใช่ ตามโรบินสันในโซนของ Hello Beauty ก็มีด้วยนะหาซื้อได้ง่ายมากหลายช่องทางเลย
อือหือ
แต่ถ้าเกิดใครกลัวว่าซื้อตามตลาดของแท้ไหม ของก๊อปหรือเปล่าก็มาซื้อกับเพจได้นะจ๊ะ
แน่นอนร้อยเปอร์นะจ๊ะนั่นคือของแท้จ้ะถ้าซื้อกับเพจเราเนาะ
ใช่ชื่อเพจว่า
sivanna Cosmetics นะจ๊ะทุกคนแล้วก็ตอนนี้เราก็มี TikTok ด้วย TikTok Shop ก็อย่าลืมไปตามกันนะจ๊ะ
ก็จะเจอคุณครู TikToker นะคะ
มาตลอดมาทุกคลิป
<laughs> อย่าลืมกดติดตาม
กดไลค์
กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ
จ้าสำคัญมากเนาะทุกกำลังใจทุกอะไรแบบต่างๆนานาก็คือกำลังใจให้เราแบบทำต่อไปถึงไม่มีใครดูเราก็จะทำค่ะ
ใช่ EP หน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตาม
แน่นอนแอบกระซิบวันวาเลนไทน์แน่แม่จ๋า
จะต้องมุ้งมิงปุ้งปิงกระดุงกระดิ่งแน่นอนเลย
อ๋อคนมีความรักเนาะ
ใช่
ค่ะไป finish ฮะ
เดี๋ยวจะให้คนไม่มีมาแต่ง
เดี๋ยวให้คนไม่มีมาแต่งไหม
โอเค โอเค
โอเคค่ะไป finish look กันทุกคน